ซึ่ง ได้สะท้อนอยู่ในก็ระวังอย่างเต็มที่นะครับในเมาไม่ขับ คือไม่ใช่เมาแล้วก็ไม่ขับต้องดื่มแล้วไม่ขับเลยนะครับถ้าเกิดไปกันหลายคนไม่ต้องมีคนที่ไม่ดื่มนะครับเข้มข้นเรื่องพวกนี้ทางตำรวจมีก็อยู่ช่วงหนึ่งก็ได้ พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เอากับทางผู้ปกครองด้วยรู้สึกว่าได้ผล พอสมควรนะครับในการรับ
ได้พิจารณารับรองรายงานการประชุมเรียบร้อยแล้ว เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย มีแนวโน้มอย่างไรขออนุญาต
กราคมถึงกันยายนปี 2563 ถึง 66 นะคะ จะเห็นว่านะคะหลังเวลา 18 นาฬิกา จากข้อมูลระบบเฝ้าระ
ครับวันนี้เราประชุมคณะกรรมการ ความปลอดภัยบนท้องถนนแห่งชาตินะครับก็ วาระหลักก็คือการรับมือกับสถานการณ์ ช่วงเทศกาลนะครับเทศกาลปีใหม่ก็ได้มีการ กำหนดแนวทางนะครับ การบูรณาการความร่วมมือกัน ในทุกภาคส่วน โดยส่วนใหญ่ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดจะเป็น ผู้ที่บัญชาการเหตุการณ์ในจังหวัดของท่านนะครับ ก็ข้อสั่งการก็มีตามแนวทางต่างๆผมก็ใช้คำว่า ให้หยุดที่สารตั้งต้นอย่าให้มีสารตั้งต้นสารตั้งต้นคืออะไรส่วนใหญ่อุบัติเหตุ ทาง อุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับส่วนใหญ่ก็ มีผลสืบเนื่องมาจากการ ดื่มสุราทำให้ ขาดการความสามารถในการควบคุมยวดยานพาหนะนะครับก็สารตั้งต้นก็คือสุราสุรามาจากไหนก็มาจาก สถานบันเทิงนะครับมาจาก ผู้ที่ ดื่มจน เกินขีดความสามารถที่จะควบคุมตนเองได้มันก็ต้องไปดูตรงสถานบันเทิงด้วยว่าแต่จำหน่ายสุราต้องจำหน่ายด้วย สถานที่ที่มีใบอนุญาตนะครับไม่เปิดเกินเวลาซึ่งเราก็ขยายเวลาให้แล้วนะครับแต่ส่วนที่ ขายสุราไม่ได้ก็ต้องไม่จำหน่ายสุรานะครับพวกที่ไม่ได้มีใบอนุญาต แล้วก็ในเรื่องของ เยาวชนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีทุกอย่างมันอยู่ในกรอบเดียวกันหมดนะครับกรอบในเรื่องของการจัดระเบียบสังคมในเรื่องของการ ปราบปรามยาเสพติดนะครับ แล้วก็เรื่องของการควบคุม การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังคงเน้นมาตรการ ดื่มไม่ขับ เน้นนะครับไม่ใช่เมาไม่ขับนะครับเมาแล้วมันไม่ขับแน่นอนนะครับแต่ว่าต้องดื่มไม่ขับด้วยดังนั้นการ วางแผนไปเที่ยวกันก็ควรจะต้องมี พรรคพวกคนหนึ่งที่ไม่ดื่มนะครับแล้วก็จะได้เป็นผู้คอยดูแล นะครับความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆที่เหลืออยู่อย่างนี้เป็นต้น
ก็มีการคาดการณ์ว่าปีใหม่นี้คนจะออกจากภูมิลำเนาไปเที่ยวกันค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องอาจจะต้องถามในเรื่องของการตั้งเป้าลดในเรื่องของจำนวนอุบัติเหตุ เรามีกรอบวางไหมคะว่าจะลดให้ได้เท่าไหร่หรือว่าหนึ่งคน
ทุกเคสคือเป้าครับ นะครับ จะตั้งเป้ากี่คนล่ะครับจะตั้งเป้าไม่ให้เกิน 3,000 คนไม่เกิน 5,000 คนมันก็คือความสูญเสีย เพราะฉะนั้นความพยายามควรจะเน้นไปที่ว่า ใช้มาตรการทุกๆมาตรการ นะครับเพื่อลดความเสี่ยง หรือว่านำไปสู่การลดอุบัติเหตุเดินทางด้วยความปลอดภัยถ้าทำได้มากที่สุดเท่าไหร่นั่นก็คือเป้าหมายนะครับ
ทีเนี้ยครับในการที่จะควบคุมเรื่องของดื่มไม่ขับเนี่ยครับร้านค้าหรือสถานบริการต่างๆที่จะขยายเวลาครับเขาต้องปรับตัวยังไงบ้างในการควบคุมลูกค้า
มันมีกฎหมายที่อ่านชัดเจนมากไม่ต้องแปลความไม่มี สองแง่สองง่ามนะครับ จริงๆถ้าปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายเนี่ยนะครับมีใบอนุญาตหรือเปล่า นะครับถ้ามีใบอนุญาต ก็ ขายได้ถ้าอยู่ในโซนนิ่งก็เปิดถึงตี 4แต่ก็ต้องควบคุมนะครับ เช็คบัตรประชาชน ผมได้ให้ แนวทางกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้แจ้งไปยังสถาน บันเทิง สถานบริการต่างๆว่า เช็คบัตรประชาชนโดยเปิดมือถือให้นี่ไม่พอนะในช่วง ในการเข้าไปในสถานที่แบบนี้ต้อง บัตรประชาชนจริงนะครับใบขับขี่จริงนะครับเพื่อที่ได้ทราบว่าไม่มีความผิดพลาดเพราะไม่งั้นแอปพลิเคชันต่างๆทำได้หมดอย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องเข้มงวดไม่ให้มี การเข้าไปของ เด็กที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์นะครับแล้วก็เรื่องยาเสพติดต้องไม่มีเด็ดขาด นะครับ เรื่องอาวุธปืนอาวุธร้ายแรงมีดผา ปืนผาหน้าไม้อย่างเงี้ยเข้าไปไม่ ต้องไม่ให้เข้าไปในสถาน บันเทิงนะครับสถาน บริการเหล่านี้เป็นต้นไม่มีความจำเป็นที่ต้องพกพาอาวุธเข้าไปนะครับแล้วก็เรื่อง เหล้าสุราตรงนี้ก็ เด็กต่ำกว่าอายุ 20 เนี่ย ขายให้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับส่วนผู้ที่มีอายุมากกว่าก็ต้องพึง ตระหนักไว้ว่า ท่านไปดื่มจนเกินเกณฑ์ไป ท่านบอกไม่เป็นไรอายุมากกว่าแล้วเข้าไป ในสถานที่ที่มีใบอนุญาตในโซนนิ่งท่านดื่มแต่ถ้าท่านดื่มจนเกิน ความสามารถในการ ควบคุม นะครับตัวเองเนี่ย ท่านออกมาท่านอาจจะ ขับรถ ถ้าไม่เจออุบัติเหตุก็อาจจะเจอด่านตรวจพอด่านตรวจปุ๊บท่านก็โดน เป่าอ่ะ โดนเป่า ไอ้ปริมาณแอลกอฮอล์มันก็โชว์ว่าเกินอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ยท่านก็จะต้องไปถูกดำเนินคดีอย่างน้อยต้องขึ้นศาลทันทีต้องไป บำเพ็ญสาธารณ ประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้ท่าน ไม่เกิดความสะดวกสบายแล้วก็เสียประวัติด้วยตรงนี้ก็อยากจะให้ช่วยกัน ควบคุม พฤติกรรมนะครับให้ดีนะ
ทีนี้ทางสธครับเขามีแนวคิดที่ว่าอยากจะให้ลองเอาเครื่องเป่าครับมาให้แต่ละร้านอ่ะเอาไปเป่าคนที่จะสั่งแอลกอฮอล์ถ้ามันเกินกว่าเท่านี้เท่านี้ก็จะไม่ขายให้เราจะเอาปรับไหม
ก็อันนี้เป็นมาตรการที่ดีเหมือนกันแต่มันยังไม่เป็นกฎหมายตรงนี้อาจจะต้องขอให้เป็นเรื่องของความร่วมมือ ถ้าร้านไหนให้ความร่วมมือผมก็เชื่อว่ามันก็จะเป็นการ เป็นคุณประโยชน์เพราะว่าถ้า เราไม่มีการควบคุมเลยพอคนเราเหล้าเข้าปากแล้วอะไรแล้วเนี่ย บางทีมีเรื่องกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยคราวนี้ก็ ถ้าตรวจ ไม่เข้มงวดกันก็มันก็อาจจะเกิดเหตุที่มันไม่พึงประสงค์ได้อย่างนี้เป็นต้น นะครับ
แล้วการควบคุมไม่ให้เอาอาวุธเข้าไปในร้านนะครับเราจะมีการสนับสนุนเครื่องตรวจอาวุธหรืออะไรไหมฮะในแต่ละท้องที่
ผู้ประกอบการ ต้อง ผู้ประกอบการมีส่วนรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากเป็น คดีความไม่อยากถูกดำเนินคดีนะครับและไม่อยากถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยก็ต้องช่วยกัน คัดกรองนะครับไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้แต่จริงๆ การพกพาอาวุธปืนตั้งแต่วันนี้ ในช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยผิดกฎหมายแล้วนะครับท่านต่อให้ท่านมีใบพก ท่านก็ไม่สามารถพกพาอาวุธปืนได้ถ้าท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐดังการที่พกพา อาวุธปืนนะครับออกนอกเคหสถานนี่ท่านทำผิดกฎหมายตั้งแต่วินาทีแรกที่ท่านมีอาวุธเหล่านี้เดินออกจากบ้านเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะ มีการดำเนินคดีในเรื่องของการทำผิดกฎหมายพกพาอาวุธปืนใน ออกนอกเคหสถานด้วยมันไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วก็ ช่วงนี้ก็ต้องบอกนะ อินเทรนด์นะครับโทษแรงนะครับแล้วก็การดำเนินคดีจะไม่มีข้อยกเว้นใดๆไม่มีเหตุผลใดๆถ้าท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง
ฝากข้อความถึงประชาชนหน่อยครับให้ระวังเรื่องนี้ครับ
ครับดื่มไม่ขับครับดื่มไม่ขับนะครับ
รัฐมนตรีค่ะจะควบคุมยังไงสำหรับสถานบันเทิงที่ลักลอบไม่ได้แบบถูกกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการลักลอบเปิดถึงตีสี่เราจะมีมาตรการคุมเข้มยังไงในส่วนนี้
ก็ คือสถานบันเทิง ที่มีใบอนุญาตแล้วก็อยู่ในโซนนิ่งเขาเปิดได้ถึงตีสี่ นะครับ สถานบันเทิงที่ไม่มีใบอนุญาตจริงๆมันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ที่ทาง เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไป ไล่ ตรวจสอบนะครับแล้วก็ จับกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมาย ก็ต้องไล่กันทำไปให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เราจะมีการประเมินหลังจากขยายเวลาผับ NEW18 ไหมคะว่ามาตรการที่ออกมา1 2 3ที่
ประเมินทุกวันอยู่แล้วครับนะครับไม่ใช่ว่ามารวบรวมกองหนึ่งแล้วมาประเมินทุกครั้งที่มีการจับก็ต้องประเมินว่ายาเสพติดเหล่านี้ เข้าไปได้ยังไง นะครับ ใครเป็นคนสั่งให้ขาย จ้างพนักงานในผับจะขายอย่างไร ในห้องน้ำอย่างเงี้ยทำไมเข้าไปในห้องน้ำยังมีห้องแยก ไป ซื้อยาเสพติดแล้วก็เสพได้นะครับอย่างนี้เป็นต้น วันนั้นเนี่ย ที่อย่างกรณี ผับอะไรโซนิก ที่ตรงเลียบทางด่วนที่ไปเนี่ย ก็มีครบทุกความผิดมีอาวุธมี อายุต่ำกว่า 20 มียาเสพติดนะครับแล้วก็มี เมาสุรา แต่ละคนออกมานี่ขึ้นรถแทบจะไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่เรียนนะ ตรงนั้นไม่ผิดกฎหมาย ในขณะที่ท่านอยู่ในผับท่านไม่เสพยาเสพติดตรวจฉี่แล้วไม่ม่วงแล้วก็ปล่อยกลับบ้านแต่ในสภาพที่ท่านมึนเมาตรงนั้นเนี่ยท่านขับรถกลับบ้านแล้วเกิดไปเจอด่านตรงแถวแถวรามอินทรา ตรงนั้นก็ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนก็ต้องถูกดำเนินคดีอยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องควบคุมให้ดีถ้าไปกันเป็นกลุ่มก็ขอให้มีคนหนึ่งที่ไม่ได้ดื่มครับ
ถ้าครับเรียนเรื่องหนี้นอกระบบอะครับคือมีกรณีที่เจ้าหนี้เขาแบบว่ายังตามทวงหนี้ลูกหนี้อยู่เหมือนพยายามบีบคั้นอย่างเงี้ยครับ
หนี้นอกระบบ อันนี้ต้อง เรียน ให้ชัดเจนว่า มีความพยายามจะไปเบี่ยงประเด็นว่าอ๋อรัฐบาลจะมาช่วยแก้หนี้ให้แล้วรัฐบาลจะมาหาเงินใหม่มาแก้หนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เลยนะครับเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบในส่วนของความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติในกรณีนี้คือ การเป็นการป้องกันไม่ให้ ผู้ที่มีกำลังมากกว่าไปประทุษร้าย ไปข่มเหงไปกดขี่ผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าไม่ได้หมายความว่ากันเจ้าหนี้ไปบี้ลูกหนี้นะต้องกันลูกหนี้บี้เจ้าหนี้ด้วยนะครับมันมีทั้งสองฝ่ายนะครับลูกหนี้ที่ไม่ดีก็มีลูกหนี้ที่กู้ไปแล้วแต่ว่ามีความเป็นนักเลงมีความมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ที่ ชอบข่มเหงคนเนี่ยก็ข่มเหงเจ้าหนี้ก็มีมันเราทั้งสองฝ่ายนะครับ
ทีนี้ครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือการที่เจ้าหนี้ทำลายข้าวของทำลายทรัพย์สินลูกหนี้หรือว่าข่มขู่ลูกหนี้อะไรเงี้ยครับเราจัดการกับตรงนี้ยังไงครับ
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ดำเนินการทันทีจะเห็นไหมครับว่าก็ดำเนินคดีกันหลายคดีแล้วนะครับแล้วก็ส่วนของ ที่เป็นที่ถ้าเราดูนะครับแต่เราอย่าไปดูเพียงแต่คนที่มาเข้าถึงสื่อเท่านั้น คนทั่วไปแล้วก็มี ทั้งนายอำเภอทั้งผู้กำกับ ตำรวจเนี่ย ก็ออกไปช่วยกันไกล่เกลี่ยกรณีอย่างเช่นเจ้าหนี้มีลูกหนี้ ถ้าสมมุตินะเขาพูดอย่างวันนี้ตอนเช้าฟังวิทยุมี ป้าคนหนึ่งบอกมีลุงคนหนึ่งบอก กู้แค่ 30,000 เนี่ยใช้ดอกเบี้ยอย่างเดียวเป็นล้านแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟังก่อนว่ามันจริงหรือเปล่า เอ๊ะมันเป็นไปได้หรือ ถ้าเป็นไปได้ตรงนี้หมูเลยครับผมว่าท่านผู้กำกับท่านนายอำเภอบอกคุณได้ดอกเบี้ยอย่างเดียวเป็นล้านเงินต้นแค่ 30,000 นี่ต้องตุ้งกันเลยนะไม่งั้นนะ ต้องเลิกกันเลยนะไม่งั้นนะสรรพากรเข้าในของนี้คุณตายนะโดนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับโดนในเรื่องของ การหลบเลี่ยงสรรพากรเบี้ยปรับเงินเพิ่มเต็มไปหมดอย่าลืมว่าคณะกรรมการปราบปรามหนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเขาได้ตั้งมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเท่านั้นนะครับมีกระทรวงการคลังด้วยนะครับก็เพื่อที่จะใช้มาตรการทางการเงินในการ ควบคุมใช้กฎหมายทุกกฎหมายที่มีอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินมาบังคับใช้ เพราะฉะนั้นมันเป็นการทำให้เกิดความเป็นธรรมแต่ไม่ใช่รีไฟแนนซ์นะไม่ใช่เป็นการ ไปจัดการหาเงินก้อนอื่นมาโปะให้ไม่ใช่เลยนะครับเป็นหนี้ต้องใช้อันนี้ชัวร์อยู่แล้วเรื่องชักดาบเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมานั่งดูแต่ละเคสไปกู้ 10,000 จ่ายดอกเบี้ยไป 50,000 ก็เป็นหน้าที่ผู้กำกับหน้าที่นายอำเภอที่ต้องพูดกับทางเจ้าหนี้ว่า มันก็คุ้มค่าแล้วพอแล้วเกินแล้วด้วยซ้ำนะครับก็ต้องมีการพูดคุยในเรื่องพวกนี้